บวกเลยบวกเลยนะ
หัวแตกหัวแตกผมยิงหัวแตกผมยิงหัวแตก
อุ๊ย อ้าว
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
มันอยู่ข้างล่างนี่
วันนี้ก็มาอยู่กับ Bangdon พาเพลินนะครับ
โอ้ไม่ได้เล่นด่านนี้นานมากเลย
ชอบเล่นด่านนี้เพราะว่ามันติดท็อปง่าย
ด่านเนี่ยเหรอ
อืม
มาละมาละ
ใจเย็นนะทุกคน ขอปืนดีๆแบบ
อย่าเพิ่งไปรีบจุกนะ นั่นไง ข้างหน้าเราเลย ระวังนะ ยังหาสโคปไม่ได้ เฮ้ยเห็นละเห็นละมีตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
น็อกละ อุ๊ยอุ๊ยมีตัวมีอยู่ข้างหน้ามีอยู่ข้างหน้า หัวแตกเลยอ่ะโหเธอยิงแม่นมาก
เหมือนจะอยู่ตรงบ้านนี้ไหม สองชั้นนี้ปะ
ยังไม่ได้เก็บพยาบาลเลย
สาม
first aid ยังไม่ได้เก็บเลย
ระวังมันอ้อมนะจ๊ะ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ เสียงมาจากฝั่งซ้าย
Marked a location.
เบอร์สอง mark ให้ละ
จอดไปไกลจัง
หืม
ไปไกลจัง
อย่าเพิ่งไปรีบชาร์จนะ เห็นตัวบ้างไหม เบอร์สองเห็นตำแหน่งบ้างครับ
ผมไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เออแต่แต่ผมได้ยินเสียงเท้า
ใกล้ๆใช่ไหมเออเดี๋ยวเคเดี๋ยวไปซับให้ ทันไหมทันไหม
อย่าน็อกนะ อย่าเพิ่งน็อกนะ
ไม่ใช่ มันมาละ
ทุกคนอย่าเพิ่งน็อกนะ
กระสุนหมดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้
กระสุนส้มนะครับ
โอเค
โอเคโอเค ครับครับ
ของไว้ก่อนของไว้ก่อน เกือบไม่รอดละเก็บเลยครับ
ซ้ำเก่ง
<laughs> เอาเพื่อนมันไปไหนอะ
เบอร์สามใช่ชื่อแบมไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
เอาแล้วหมดแล้วเหรอเพื่อนมันไปไหน
ไม่รู้ว่าไม่แค่
อุ๊ย โอ้โห ตาไวอ่ะ ยอมใจเขาเลย
ธรรมดา อยู่โล่งไปไหมเรา เอส แอล อาร์ ใครเล่นเปล่า
ขอขอ เดี๋ยวจะเอาไปเคาะซะหน่อย
หารถก่อน เอ๊ะจริงๆมันต้องมีตัวปะ
นี่วงอยู่ไกลมากเลยอะ วงอยู่ไกลมากเลย ระวังกันด้วย
อือหือเจอรถละ
เราต้องขับไปใกล้ๆ
Marked a vehicle.
ไกลมาก อืม
เดี๋ยวเท่าไหร่ครับ
มีจากบนเขาข้างบนด้วย ตรงเนี้ย อุ๊ยเห็นตัวเห็นตัวเห็นตัว เฮ้ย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 ระวัง
อุ้ย
หมดยัง
ผมโดนยิงจากข้างบน
ตรงไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายแถวๆฝั่งนี้ฝั่งนี้
Watch out!
ปั๊มยาก่อน
มีตัวใกล้ๆเราด้วยนะ
ไม่รู้มันอยู่ไหนมันเอาสไนยิง
เอ้าคุณนึกว่าคน ลั่นเฉยเลย
มาร์คใหม่ได้ปะ
ไม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะแต่รู้ว่ามันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่องดีกว่า
จำ
เดี๋ยวผมขึ้นบันไดไปส่องมัน น่าจะอยู่ไม่ไกลจากเรา
ลองเบอร์หนึ่งแถวๆเบอร์หนึ่งมั้ง
เนี่ย มันอยู่
อ๋อเนี่ยบ้านนี้บ้านนี้
อุ๊ย ใครว่าเบอร์สี่โดนละ
ใจเย็น
เดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพึ่ง
หลบได้ไหมน่ะเดี๋ยวมกไป
มันอยู่ตรงไหนกันอะ เบอร์สี่ถอยมาครับ เดี๋ยวชุบให้
ยิงดาวไปตัวหนึ่งมันน่าจะชุบกันอยู่นะ
โอเค เอ้า
มันอยู่ตรงนี้เหรอบ้านสองชั้นนี้นะ
อยู่หลังนี้อยู่หลัง นี้
Watch out!
อยู่ข้างหลัง
ดูสิเปิดไมค์ได้ไหม
เบอร์สามนี่เล่นเก่งขึ้นเยอะเลยอะ
<laughs> ทำไมเมื่อก่อนไม่เก่งอ่ะ
ไม่ก็เก่งแหละ
ไม่ได้เล่นนาน
แน่ใจว่าไม่เล่นนานไปยังแรนเอทด้วยนะ
<laughs> เอ้ยเล่นไปกี่ตาแล้วขึ้นเลย
ไปเถอะไม่ต้องยิงอ่ะผมว่าวงบีบแล้ว
ไปเลยกว่าครับ ตอนนี้วงมาแล้ว รถอยู่ไหนอะ
รถอ่ะ
อุ๊ยมีคนปาระเบิดมา
มันจะเอาอ่ะ
ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
รถอยู่ข้างหลังรถอยู่ข้างหลัง
Watch out!
ไม่เราไปก่อนไหมอะ วงมาแรงนะ
ไปไปไปก็ได้ครับ
อยู่นี่
Marked a location.
เจ็บ
เอ้า
ไปเลยก็ได้
ไป ไปรถก่อน ไปรถก่อน เร็ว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 
ไปสิ
เบอร์สี่
เร็วเร็วตามมา ตามมาไวๆครับ
ขับขับนะครับขับนะครับผมขับรถไม่เก่ง
มา เดี๋ยวไปให้ เร็วๆครับ เอา เอาตรงไหนมาให้ผมด้วยนะ
ผมไม่เคยเล่นแบบเนี้ยก่อนก็ได้
มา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 
เข้า มา
มามามา เดี๋ยวพาสาวแว้นหน่อย มือปืนเอาให้ไวนะมือปืน ไปตรงมาร์คเลยใช่ไหมเบอร์สอง
ครับไม่ไม่ไม่ <laughs> ผมแค่เอาเข้าวงเฉย
โอเค โอเค เฮ้ยแต่ตรงนั้น
ๆผมไม่รู้
ไปตรงนี้
แต่ตรงนั้นคนเยอะมากเลยนะ แถววิลล่า
อ๋อ
ไปตรงนี้เลยวงน่าจะเล่นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นอยู่แล้วแหละ โอ้ยเหาะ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  รถคันนี้แรงดีนะ แต่ว่าพังไวมาก
ใช่รถกระดาษ
เนี่ยขนาดเบอร์สามยังรู้เลยอะ ผมยังไม่รู้ขนาดนั้น บวกเลยบวกเลยนะ
หัวแตกหัวแตกผมยิงหัวแตกผมยิงหัวแตก
อุ๊ย
อุ๊ย อ้าว
หมดเลย
กำลังจะพูดว่ารถกระดาษ <chuckles>
อย่างฮา